สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเจ้าสำนักสแคปเตอร์นะครับ ที่ทำเบาะซิ่งรายใหญ่ในไทยนะฮะ
ครับ
วันนี้มากับน้องซูบ้า
ครับ
กี่ล้านแล้วเนี่ย3 ล้านยัง
น่าจะสองกลางๆพี่
ขอ
<laughs> แต่เห็นเขาว่าปีนี้จะขึ้นอีกก็เลยเก็บไว้ก่อน
ซื้อผ่อนได้ปะอยากได้ไม่มีตังค์ซื้ออะ
<laughs> ถ้าพี่อาร์ตได้แน่นอนครับ
โอ้ขอซื้อ
เท่าไหร่ก็ได้พี่
แม่งสวยมากนะ คันนี้คนนี้นะฮะเขาเคยมีของดีมากนะบอกไว้ก่อนเขาเคยมีซาวาน่านะฮะมีแบบโอ้โหมีไอดอลคือของผมอีกคนก็คือนะคุณเยียบโยกซื้อไปดีสโตร์
ใช่ใช่ ใช่
ชุดใหญ่ วันนี้น้องก๊อฟเขาจัดมาซูป้านะฮะลำเนียน โหมันจัดท่อสวยด้วย อันนี้รถแม่งเนียนมากนะฮะสีนี้น่าเก็บราคาแพงแน่นอน แต่ว่าเราไปกินข้าวดีกว่าแม่งเที่ยงแล้วก๊อฟ
ใช่
พาไปนิดนึงให้เขาพาไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า ปากก๊อฟได้เวลาแล้ว ซูเปอร์ มันถือว่าเป็นสี่จตุรเทพใช่ไหมฮะของรถยุค
ใช่
90 นะครับ โหมันเป็นรถในฝันของผมตอนเด็กๆกันเนี่ย มีโอกาสได้นั่งจริงเลยนะฮะนานๆจะได้นั่งสักทีกับซูเปอร์เนียนๆอย่างนี้นะฮะ
ใช่
ไปดีกว่าก๊อฟ
ได้พี่
หาข้าวกินดีกว่าหรือจะกินก๋วยเตี๋ยวดีมื้อนี้ก๊อฟเลี้ยงนะ
<laughs> ได้เลยพี่
จัดไป เซ็กซี่อะภายในเบาะครบด้วยเนี่ย
เหมือนขับเครื่องบินพี่
นะดูดิคอนโซลแม่งแบบอลังอะช่องแอร์แม่งเฟี้ยวแบบ ผมว่ามันดูไม่โอ้โหอันนี้แม่งติดเปอร์เซ็นต์เยอะเนี่ย
เต้นเยอะพี่
น้องก๊อฟคนนี้ก็เล่นรถมาค่อนข้างเยอะนะก่อนจะเปิดร้านสแคปเตอร์อูสีแล้วก็บอกนะฮะ ถือว่าทำมาเยอะ
ซ้ายใช่ไหมพี่
เลี้ยวขวาดีกว่า
ขวา
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ทางขวานะฮะติดไฟแดงมาดีเลย คันนี้ก็ได้มานานแล้วเนอะ
น่าจะเกือบน่าเป็นปีกว่าแล้วพี่ใช่
โอ้ถ้าเรามีซูเปอร์สัก5 คันนี้แม่งโคตรรวยเลยอีอ่ะไอ้สัตว์ถ้าซื้อมาเยอะๆนะ
รวยเลยตอนเนี้ย <laughs> ตอนนี้รวยเลยอะ
แม่งซูเปอร์ราคาใครจะรู้ว่า 90 มันนี้ขึ้นขนาดเนี้ยนะ
ใช่
ด้วยความที่มันไม่มีอะมั้ง
ใช่เริ่มกลับมาขึ้นอีกแล้วพี่เห็นเขาว่าปีนี้เห็นสาม
โอ้ ปีนี้ต้องมี3 ล้านอยู่แล้วเนอะ
ใช่เขาบอกปีนี้น่าจะเห็นเลขสามแล้วพี่
ด้วยความที่ว่าซูเปอร์ใหม่อ่ะมันไม่หล่อเหมือนซูเปอร์เก่าด้วยผมว่านะ
ใช่ มันไม่มีใครกล้าเอามาทำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยพี่หรือไม่
แล้วก็ความแรงด้วยเนาะอันนี้มันโมได้ยันพันกว่าม้าอย่างเงี้ยโดยแบบ
ใช่ ใช่
ใช้งบประมาณแบบระดับหนึ่งแบบไม่มากมายเกินไป
ใช่เหมือนเครื่องมันเป็นอะไรที่แบบใหม่ต้องมาทำกันใหม่คิดกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ 2J มันธรรมดาแล้วอะนิดหน่อยก็
มัน สำเร็จอยู่แล้วใช่
พันม้านิดหน่อยก็ 900 800 อย่างเงี้ยพี่
เรียกว่าแดกซูเปอร์คาร์แบบง่ายๆเลยนะ
ใช่ใช่
ได้หมดอ่ะเพราะว่าแม่งซูเปอร์คาร์แรงม้าเต็มที่ก็อยู่800เอง
ใช่ ใช่
ซูเปอร์นี่ขยับนิดเดียวก็จะเป็น800พันแบบง่ายๆนะ
ใช่
เดี๋ยวเลี้ยวขวาดีกว่านะครับ ติดเปอร์เซ็นต์สูงมาก โหแล้วคิดดูนะฮะรถนี่แม่งเงียบแบบคือเสียงคอนโซลไม่มีดังเลยนะฮะ มีแค่เสียงท่อก็เสียงเป็ดเฟืองท้าย limited slip ที่แบบค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งแค่นั้นเอง ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะจับตาดูร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเราให้ดีๆนะฮะ กับ Supra 900 มา เฮ้ย โอ้ ยเฮีย โหตอนโบแม่งติดแบบเต็มกำลังนี่คือแบบแม่งเหมือนขึ้นรถไฟเหาะเลยอะไอ้เหี้ยใจแม่งแบบหาย
ต้องปลายเกียร์สามเมื่อกี้ต้นๆพี่
ต้นเกียร์สามโอ้โห
แต่ไม่เสียวนะ
คือเทอร์โบมันเริ่มทำงานแบบเต็มกำลังเนี่ยโอ้โหแม่งดึงชิบหายเลย
ใช่ ถ้าปลายเกียร์สามนี่คือแบบลอยเลยอะ
เดี๋ยวเคเสียวอ่ะแล้วร้านก็จะเป็นของมันเลยมันเนี่ย
น่าจะเลยไหม
เดี๋ยววนไปดูก่อนไอ้เหี้ยแม่งเลยเปล่าไม่รู้ ต้มน้ำเลยนะ สั่งเส้นรอไว้ด้วย อย่าเลยร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอีกนะก๊อฟ โอ้ย
อันนี้ปลายเกียร์สาม
ไอ้เหี้ยแล้วก็กินสีได้เลยมึงเอ้ยโอ้โหเย็ดแม่คิดถึงหน้าลูกอีกแล้วไอ้สัตว์งานนี้ไอ้เหี้ย
โคตรมัน
พอเลยครับไอ้สัตว์เดี๋ยวจอดแดกร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ได้เหี้ยไม่แดกแล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดขอบคุณมากครับกับน้องก๊อฟสแกมเตอร์นะครับอูสีนะฮะแล้วก็ ร้านบ่อซิ่งด้วยขอบคุณมากกับ Supra นะฮะ JZA 80 ใช่ไหม
ใช่พี่
900 แรงม้าขอบคุณครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดสาย
ครับ
1